สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการทำ Siri Shortcut ของแอป Ewelink นะครับ เพื่อที่จะได้ทำการสั่งงานด้วยเสียง ก่อนอื่นก็เข้าแอป Ewelink นะครับ วันนี้ผมจะลองทำการปิดเปิดไฟแล้วกันนะครับ Light Bangkok ตัวนี้ฮะนะครับ ก่อนอื่นที่ต้องทำก็คือไปที่คำว่า Scene นะครับปุ๊บนะครับ แล้วก็กดเพิ่มฉากนะครับ ถ้าหากเงื่อนไขให้เลือกเป็นที่แตะเพื่อให้ทำงานนะครับ แล้วก็จะเพิ่มตัวที่อยากให้ทำงาน ก็อย่างของผมเลือกอุปกรณ์อัจฉริยะ เลือกไปที่ Light Bangkok นะครับ ก็กดเปิด ก็บันทึก ก็จะได้หนึ่งคำสั่งนะครับ แล้วก็icon ผมก็จะกดว่าเปิดไฟ ห้องนอน แล้วกันนะครับ ก็บันทึกไปปุ๊บ อันที่สองผมก็จะเปิดคำสั่งเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นปิด เลือกเหมือนเดิม Light Bangkok ปิดนะครับ แล้วก็บันทึก ระบุชื่อ ปิดไฟห้องนอนนะครับ ก็กดบันทึกปุ๊บ เราก็จะได้คำสั่งสองคำสั่งนะครับ ลบอันนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็กดไปที่ add to Siri นะครับ ก็จะได้สองคำสั่งนี้นะครับ ก็ add to Siri เปิดไฟห้องนอนปุ๊บ ก็เพิ่มไปยังกดเพิ่มไปยัง Siri นะครับ โอเค อันนี้คือเสร็จแล้ว ต่อไปอันที่สองนะครับ ปิดไฟห้องนอนก็เพิ่มไปยัง Siri นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เรามาเทสกันดีกว่าหวัดดี Siri ได้ไหมเอ่ย อ๋อ ต้องออกไปข้างนอกก่อนไหม พอดีอัดหน้าจออยู่หวัดดี Siri กดค้างนะ ก็ลองเทสดูนะครับ อันนี้คือผมอัดหน้าจออยู่ บางทีก็อาจจะมีเสียง ก็กดลองเปิดไฟห้องนอน ดู Siri ตอบรับไหมนะครับ ใช้เป็นกดค้างเอา หรือว่าถ้าจะพูดก็พูดได้นะครับ ก็ลองดูว่าคำสั่งรันไหมนะครับ ก็สรุปว่ารันได้นะครับ อ๋อ ลืมไปนะครับ ถ้าใครอยากจะทำเป็นปุ่มเอาไว้ใช้งานด้าน Home Screen นะครับ ก็จะมาที่คำสั่ง shortcut นะครับ แล้วก็ไปที่จุดสามจุดนะครับ เราสามารถทำออกมากดขึ้น เราสามารถทำเพิ่มไปยังหน้าจอ Home ได้นะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ เลือก icon ทำอะไรได้เลยนะครับ ก็ปิดไฟห้องนอนก็กดเพิ่ม เสร็จสิ้น อ่า แล้วก็เลือกเปิดไฟห้องนอน กดขึ้นไปปุ๊บ ก็กดเพิ่มไปยังหน้าจอ Home นะครับ ปิดไฟห้องนอน ก็ประมาณนี้นะครับ กดเสร็จสิ้น ปุ๊บ คราวนี้เราก็จะได้ icon สองอันในการรันด้วยความรวดเร็วนะครับ ถ้าใครที่ไม่อยาก เอ่อ สั่งงานด้วยเสียงก็กดตรงนี้เอาได้นะครับ มันก็จะรันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เป็นอันเสร็จสิ้น ถ้ายังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ